อันนี้สองด้วย
มาเดี๋ยวเราดูข้อห้ากันครับ ก็ยังเป็น integrate พวก อ่าคราวนี้มี exponential ผสมกับอะไรฮะตรีโกณมิติบ้าง
โอเคเข้าไป
เช่น เช่นตัวอย่างนะฮะ อ่าเอาอะไรดี เอาตัวนี้แล้วกัน
แบบนี้
integrate x กำลังเท่าไหร่ดีนะเอาเท่าไหร่ชอบเลขอะไร
สามสี่
แปด
เอา
เอาแปดแล้วกันเยอะดี cos เท่าไหร่ฮะ cos cos เท่าไหร่ดี
คอส หกเอ็ก
เอาหก x เลยวะ
สามเองอะไรนะ
ตายแน่มึง <laughs> ตายแน่เลือกเองนะเว้ย เอามา อันนี้แบบจัดโจทย์ ท่านผู้ชมเลยครับ เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะ โอ้โหตายตายละ ตอนนี้ก็ต้องมาหาอะไรครับ ใครคือ u ใครคือ v
คอสหก
u คืออะไรครับ ต้อง diff ง่าย v dv ก็ต้องอะไรครับ integrate ง่าย
คอสหกเอ็ก
เอาอะไรดี ใครคือ u ใครคือ v ดีครับ
คอส
ยู
โจทย์ประเภทนี้ให้ u เป็น e ยกกำลัง
เออ
ส่วนเอ่ออะไรวะ integrate ให้เป็น cos แล้วกัน
ทำไมคะ
อืม เพราะว่ามันจะได้แบบวิ่งไปวิ่งมาได้นะฮะ
ไอ้ทำไมเงียบเป็นเงียบๆยองไปนอนแล้ว
ให้ u แทนด้วยฮะ
ยองไปนอนแล้วบอก
เออ หลับแล้ว e กำลัง แปด x ให้เป็น u หก แล้ว dv ให้เป็นอะไรฮะ
คอส
ให้เป็น cos แล้วกันนะฮะ แต่ใครก็ลองดูก็ได้ฮะ ลองดู ทำได้เหมือนกัน By part ใครสมมุติอะไรก็ได้ แต่สมมุติอะไรที่มันเราทำมันให้มันง่ายกว่านะฮะ อ่ะ diff ไปเลยครับ diff e กำลัง แปด x ได้อะไร diff e กำลัง u diff e กำลัง u ก็ได้ e กำลัง u เหมือนเดิม แล้วก็ diff u ซ้ำใช่ไหมฮะ ก็ได้ e กำลัง แปด x diff ใครซ้ำ diff แปด x ซ้ำ งั้น diff แปด x ตอบอะไรครับ แปด e กำลัง แปด x dx ไป integrate ไปเลยครับ จาก dv กลายเป็น v integrate cos หก x อันนี้ก็ต้องเป็น d อะไร d หก x ไป integrate cos ได้อะไร
ซ้าย
ได้สายเฉยนะบวกหรือลบ
ลบ
อ่า ได้บวกครับ อย่าลบดีครับไม่ใช่
โอ้ย
diff cos หน่อย เออ
เออว่ะ
นะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ชวนของเจอกัน เปิดประตูครับ เปิดประตู เปิดประตู อย่าแย่งกัน อย่าแย่งเข้าที่ เออ ไม่ต้องตบตีเอาความรู้กันเนี่ยอ่ะ diff หก x ตอบหกนะฮะ ก็เลยได้หนึ่งส่วนอะไรฮะหนึ่งส่วนหก integrate cos ได้อะไร
จอยกูนึกว่า
ได้ sin หก x ไป
กูนึกว่าทำแบบนี้มันจะเข้าได้
นะฮะจบ อันนี้คือลักษณะของอะไรครับ
ก็เลยแค่ที่เดินเข้าไปก่อน
นะ integrate ผสมระหว่าง e ยกกำลังกับ sin cos อันนี้เหมือนกันจะเป็นลักษณะ หมุนอีกรอบนะหมุนอีกรอบ by part สองรอบ จะเป็นการ by part สองรอบอ่า by part รอบแรกก่อนครับ อ่า e กำลัง แปด x cos หก x dx ตอบอะไรครับ อ่า u คูณ v u คือใครเนี่ย u คือตรงนี้ฮะ ส่วนใหญ่เขาจะเขียน e ยกกำลังก่อนแล้วก็มา sin cos เนาะ หนึ่งส่วนหกคูณกับอะไรอ่ะ u หก e กำลัง แปด x sin หก x เออเอาให้มันจบนะฮะ ลบด้วย integrate v du v คือตัวนี้ฮะ หนึ่งส่วนหก sin หก x แล้วก็คูณอะไรครับ du คือตัวนี้ฮะแปดอะไรฮะ แปด แปด e กำลัง แปด x dx ไป เข้าใจ อันนี้ก็ลอกมา e กำลัง แปด x บวกกับอะไรฮะ เออบวกกับอะไร หก x นี่แหละฮะ dx โทษทีเอาไม่มีไม่มีติดลบไป นี่ก็ตัดนะฮะเอาสองหารสอง สี่ สอง สามเป็นหก e กำลัง แปด x sin อะไรครับ หก x dx ไปโอ้โห มา by part รอบที่สอง เนี่ยมันมี e ยกกำลังกับ sin ฮะรอบที่สอง ให้มันกลับมาเป็น cos ให้ได้ ใครคือ u ครับเหมือนเดิม u ก็คือ e กำลังอะไร
E กำลังแปด
แปด x dv ให้เป็นอะไรฮะ ให้เป็น sin sin หก x dx ไป เอ่อเวลา diff ก็เหมือนเดิมเนาะ นะ diff เลยนะ diff เราได้อะไรครับ แปด e กำลัง แปด x แล้วก็ dx เนาะเนี่ยตามอันเก่านะ แต่ระวังนะตรงนี้นิดนึง integrate เนี่ยจาก dv เป็นเป็น integrate ไป sin หก x d หก x หารด้วยหกนะ diff หก x ต่อหก นั้น integrate sin ได้อะไร
ลบ
ลบ cos ระวังนะฮะติดลบ cos หก x หารด้วยหก นี่คือค่า v คือค่า v มาเดี๋ยวย้อนมาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ รู้พอไหมพออยู่มั้งหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้หนึ่งหนึ่งส่วนหก e กำลัง แปด x sin หก x ตัวเลขก็ไม่เท่ากันนี้สี่ส่วนสาม อ่ะได้เท่าไหร่ฮะ ได้อะไรฮะ ก้อนนี้ก็คืออะไรครับ อินทิเกรต by part รอบที่สองคือ u คูณ v อันนี้คูณกันนะ ได้ลบอะไรฮะ ลบหนึ่งส่วนหก เอา e กำลัง แปด x มาคูณกับ cos เนาะ e กำลัง แปด x คูณกับ cos หก x ลบด้วย อินทิเกรต v du v คือใคร v ก็คือลบหนึ่งส่วนหก cos หก x v du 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 คือตรงนี้ฮะ ลอกมา ก็คือแปดอะไรครับแปดคูณ e กำลัง แปด x แล้วก็ d อะไรฮะ dx ไป จัดรูปนิดนึง ใกล้เสร็จแล้ว ไอ้ก้อนนี้มาทั้งก้อนนะฮะ ลบคูณลบเป็นอะไรฮะ นี่ทั้งก้อนนะ ใส่วงเล็บนะ ลบคูณลบได้ บวก สี่ส่วนสามกับอะไรฮะ กับหก มันได้สี่ส่วนอะไรเนี่ย สี่ส่วนสิบแปดตัดทอนได้ไหม สองอะไรฮะสอง สอง สองอะไรฮะสอง เก้า สองส่วนเก้านะฮะ ได้สองส่วนเก้า e กำลัง แปด x cos หก x ลบคูณลบอ่าเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนลบลบเป็นอะไร เป็นบวกบวกจะลบได้
ลบ
ลบ เอาสี่ส่วนสามคูณอะไรอีกครับ สี่ส่วนสามมาคูณกับหนึ่งส่วนหกกลายเป็นเท่าไหร่ สองตัดสองตัดเหลือสามสองส่วนอะไรฮะ ก็ยังเป็นสองส่วนเก้าอยู่ ลบคูณลบเป็นบวก เจอลบอีกข้างหน้าเป็นลบไปลบสองส่วนเก้า อินทิเกรตอะไรเนี่ย e กำลังอะไรฮะ
E E
เดี๋ยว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 มันคูณกี่ตัววะเนี่ย เอาใหม่มาเมื่อกี้
ไม่ใช่
มีสี่ส่วนสามใช่ไหม
มันก็สี่ส่วนสามคูณสอง
คูณอะไรอีกครับหนึ่งส่วนหกคูณอะไรอีกครับคูณด้วยแปดโอ้โห ได้อะไรเอาตัดอะไรตัดเนี้ยสองสี่สองสาม ได้อะไรฮะสี่สี่ สิบหกส่วนเก้าใช่สองส่วนเก้านะสิบหกส่วนเก้า โอ้โห e กำลัง แปด x cos เท่าไหร่ฮะ
หกเอ็ด
หก x ไป dx เห็นหรือยังเหมือนกันยัง
เหมือนแล้ว
เหมือนยังฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายคือ e กำลัง แปด x นะฮะย้ายจากลบมาบวก ฝั่งนี้มีหนึ่งนะฝั่งนี้มีหนึ่ง บวกใครครับ
สิบหก
เอาหนึ่งบวกกับสิบหกส่วนเก้า แล้วก็อินทิเกรตอะไรฮะ e กำลัง แปด x cos เท่าไหร่ฮะ cos หก x ใช่ไหม dx ไป จะมีค่าเท่าไหร่ก็ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับหนึ่งส่วนหก e กำลัง แปด x sin หก x แบบโหดมาก บวกกับสองส่วนเก้า e กำลัง แปด x cos หก x ครับ สนุกสนานนะฮะ อ่ะก็แทนค่าตรงนี้ก็จบแล้วเราย้ายเศษส่วนมาหาร ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรดี ฝั่งนี้เท่าไหร่ฮะฝั่งนี้
เก้าส่วนเก้า ยี่สิบห้าส่วนเก้า
อ่ามันก็เป็นอะไรฮะคอรนอเป็นเก้าใช่ไหม ไขว้มาได้เก้า เก้าบวกหกได้ยี่สิบห้าส่วนเก้านะฮะ อ่าดังนั้นสรุป integrate อะไรฮะ ไอเนี่ยก้อนนี้แหละ integrate e กำลัง แปด x cos หก x dx ก็เอาจากยี่สิบห้าส่วนเก้า ย้ายไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปก็กลับเศษเป็นส่วนเป็นห้าส่วนอะไร เป็นเก้าส่วนอะไร เก้าส่วนยี่สิบห้าเนาะ คูณกับสองก้อนนี้ครับ คูณกับหนึ่งส่วนหก e กำลัง แปด x sin หก x มาบวกกับอีกเท่าไหร่ฮะ โหดร้ายมากนะฮะ ใครเจอข้อนี้ก็จะทำก็ทำนะ แต่มันก็เสียเวลาหน่อยนะฮะ ใช้ตารางไม่ได้นะถ้าจะมีตารางใช้ได้ก็ใช้เลยนะฮะ ก็เอาเก้าคูณไป เก้าส่วนยี่สิบห้าคูณกับหนึ่งส่วนหกตัดทอนไหมสามอะไรสามสามเป็นเก้าสามสองเป็นหก ได้สามส่วนอะไรฮะห้าสิบ สามส่วนห้าสิบ e กำลังอะไรฮะ แปด x sin หก x โอ้ตัวเลข เก้าส่วนอะไรฮะยี่สิบห้าคูณอีกสองส่วนเก้าเข้าไป โอ้พอดีตัดนะฮะสองส่วนยี่สิบห้า สองส่วนยี่สิบห้ากระจายเข้าไปนะฮะ e กำลัง แปด x คูณ cos หก x บวก c จบ พอเข้าใจยังฮะ นี่คือการวนกลับมารอบที่สองของอะไรฮะของ e ยกกำลังกับ sin cos ถ้าขึ้นต้นด้วยโจทย์เป็น sin ก็ทำได้ทำเหมือนกัน รอบที่หนึ่งอาจจะเป็น cos รอบที่สองอาจจะเป็น sin ก็ย้ายข้างไปบวก มี step แค่นี้ เข้าใจหลักการไหมฮะ อย่าลืมนะการบวกลบตรงนี้ต้องระวังสำคัญนะย้ายไปหารนะฮะ บวกเสร็จปั๊บจากบวกย้ายไปลบจากลบย้ายไปบวกอะไรว่าไป นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับยากอยู่นะตอนนี้